สวัสดีครับ อยู่กับผมนะครับผมเอ็มนะครับจากประเสริฐเจริญยนต์นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวรถให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับ ผมเป็นรถโตโยต้านะครับผมอีกหนึ่งรุ่นนะครับผมในส่วนของรายละเอียดผมจะรีวิวให้ดูเป็นจุดเป็นจุดไปเลยนะครับผมโอเคนะฮะเดี๋ยวเราไปดูกันเลย ผมต้องบอกก่อนเลยนะครับว่ารถคันนี้เป็น Toyota hilux vigo cab 2.5G นะครับผมในส่วนของรถคันนี้เป็นรถปี 2007 นะครับผมแล้วก็ในส่วนของ ราคาอยู่เพียง 299,000 บาทเท่านั้นเองนะครับผม เดี๋ยวเราไปชมกันเลยในแต่ละส่วนของรถว่าจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับผมโอเคในส่วนของบริเวณด้านหน้านะครับผมในส่วนของโฉมหน้านะครับผมเนี่ย เป็นเดิมๆเลยนะฮะในส่วนของโฉมหน้านะครับผมในส่วนของกระจังหน้านี่จะเป็นโครเมียม มีสติ๊กเกอร์ของอินเตอร์คูลเลอร์นะครับผมยังอยู่ครบส่วนโลโก้โตโยต้าอยู่ตรงกลางเป็นโครเมียมนะครับผมในส่วนของไฟหน้าต่างๆเนี่ยเป็นเดิมๆนะครับผมแล้วก็ไม่มีรอยขุ่นมัวแต่อย่างใดเลยนะครับผมแล้วก็ในส่วนของรถคันนี้มีไฟตัดหมอกให้ท่านนะครับผมตรงนี้เลยนะครับผมด้านหน้านะครับผม ในส่วนของบริเวณด้านหน้าโฉมหน้าเดิมทั้งหมดนะครับผมเราไม่ได้มีการเปลี่ยนลายใหม่แต่อย่างใดเลยเป็นรถเดิมๆเราถัดไปดูในส่วนของด้านข้างกันบ้างนะครับผม ในส่วนของด้านข้างนะครับผมอันดับแรกเลยเป็นกระจกมองข้างกระจกมองข้างเราเป็นโครเมียมนะครับผมสวยๆกันเลยนะครับผมมีไฟเลี้ยวอยู่ตรงนี้นะครับผมด้านข้างของตัวรถนะครับบริเวณตัวรถนะครับผมในส่วนของมือจับนะครับ เป็นโครเมียมสวยๆกันเลยนะครับผม โอเค ในส่วนของแม็กนะครับผมเป็นแม็กของ Toyota 5 ก้านนะครับตัวนี้เป็นแม็ก5ก้านนะครับสวยๆกันเลยนะครับผมแล้วก็ในส่วนของยางเป็นยาง Bridgestone นะครับผมเป็นยางใหม่เลยสวยๆกันเลยใช้งานกันยาวๆนะครับรถคันนี้นะฮะโอเค เดี๋ยวเราไปดูส่วนของบริเวณภายในกันต่อว่าจะเป็นยังไงนะครับผมโอเคเข้าไปดูกันเลยดีกว่านะฮะโอเคนะครับผมในส่วนของภายในนะครับผมที่ผมจะพามาดูนะครับผมในส่วนของ ตัวเทปวิทยุนะครับผมแล้วก็ในส่วนของแผงแอร์เนี่ยเป็นเดิมๆเลยนะครับผมในส่วนของคอนโซลนะครับผมจะมีรอยสติกเกอร์นิดหน่อยนะครับผมแต่ไม่ใช่รอยขูดรอยลอกนะครับผมเป็นรอยสติกเกอร์นะฮะในส่วนของรถคันนี้มีการติดเครื่องเสียงนะครับมี mixing ให้ท่านด้วยนะครับผมรถคันนี้เป็นรถเกียร์ธรรมดา5 speed นะครับผมเบรกมือตรงนี้นะครับผมเหมือนรถทั่วไปนะครับผมแล้วก็ในส่วนของพวงมาลัยจะเป็นแอร์แบ็กนะครับผมในส่วนของ เลขไมล์กันบ้างในส่วนของเลขไมล์นะครับอยู่ที่ 310,000 กิโลเท่านั้นเองนะครับผมรถย้ำอีกทีรถเป็นรถปี 2007 นะครับผมเลขไมล์ก็จะประมาณนี้นะฮะในส่วนของเลขไมล์ลูกค้าไม่ต้องเป็นกังวลนะครับเรามีบริการนะครับผมรับประกันเครื่องเกียร์1ปีหรือ 10,000 กิโลนะครับผมแล้วก็ยังมีบริการพร้อมช่วยเหลือฉุกเฉินให้ท่านตลอด 24 ชั่วโมงกันเลยนะฮะผมในส่วนของตัวนี้นะฮะเดี๋ยวให้ดูในส่วนของเครื่องเสียงด้านหลังนะฮะในส่วนของเครื่องเสียงจะอยู่ตรงที่นั่งแคปด้านหลังนะครับสวยๆกันเลยนะครับผม แล้วก็ในส่วนของเบาะอะไรมีให้ครบนะครับผมในส่วนของด้านข้างของแคปก็จะมีที่วางแก้วนะครับผมให้เรียบร้อยนะครับโอเคนะฮะในส่วนของระบบปรับกระจกก็เป็นระบบไฟฟ้าเรียบร้อยนะครับผมรถคันนี้นะครับผมสภาพสวยงามกันเลยนะฮะโอเคเดี๋ยวเราไปดูส่วนของซอกในแผงประตูกันบ้างนะครับผมในส่วนของซอกในแผงประตูรอยน็อตต่างๆเม็ดอาร์คต่างๆยังอยู่ครบนะครับรถคันนี้ไม่ได้มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำตัดต่อใดๆทั้งสิ้นนะครับรถคันนี้สวยๆกันเลยนะฮะโอเคนะครับเดี๋ยวเราขยับไปดูในส่วนของด้านท้ายกันต่อนะครับปะโอเคเราขยับมาอยู่ในส่วนของด้านท้ายกันแล้วรถคันนี้บอกได้เลยนะครับสวยงามเลยไฟท้ายไม่ได้มีรอยขุ่นมัวแต่อย่างใดเลยตัวสติ๊กเกอร์ Hilux Vigo G แล้วก็ตัวโตโยต้ายังอยู่ครบตัวเปิดฝาท้ายเป็นโครเมียมสวยๆกันเลยนะครับผมตัวสติ๊กเกอร์ต่างๆเป็นโครเมียมเรียบร้อยนะครับรถคันนี้สภาพสวยงามกันเลยอีกจุดหนึ่งที่ผมจะให้ดูก็คือในส่วนของห้องเครื่องรถสภาพห้องเครื่องรถแล้วก็แผ่นเพจต่างๆนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะฮะห้องเครื่องรถคันนี้นะครับผม สภาพเนี่ยสวยงามกันเลยนะฮะแล้วก็ในส่วนของแผ่นเพจเนี่ยอยู่ครบนะครับผมแล้วก็ในส่วนของสติกเกอร์อะไรต่างๆของห้องเครื่องก็ยังอยู่ครบสติกเกอร์มกเนี่ยยังอยู่ครบนะครับผมในส่วนของสติกเกอร์ฝากระโปรงก็ยังอยู่ครบนะครับสภาพสวยงามเลยตัวเลขคานยังอยู่ครับชัดเจนเลยแล้วก็มีรอยตรงคานนะครับผม ตรงนี้เป็นรอยเลยนะครับผมเป็นรอยของฝาโปรงที่เราปิดลงกับ คานเพื่อเราปิดห้องเครื่องนะครับเวลาเราปิดห้องเครื่องนะครับผมซึ่งมันบ่งบอกได้ว่ารถของเราเป็นรถเดิมๆนะครับผมแล้วก็ในส่วนของเราไม่ได้มีการชนหน้าจิ้มหน้ารถเราไม่ได้มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำหรือตัดต่อใดๆมาเลยนะครับผมโอเครถคันนี้เป็นเครื่องยนต์ 2,500 นะครับผมหรือ 2.5 นั่นเองผมขออนุญาตย้ำราคาลูกค้าอีกสักครั้งหนึ่งรถคันนี้ราคาอยู่เพียง 299,000 บาทเท่านั้นเองลูกค้าเครดิตดีฟรีดาวไปเลยนะครับรถคันนี้นะครับฟรีดาวไปเลย ในส่วนของผ่อนเนี่ยผ่อนสบายแน่นอนนะครับรถคันนี้ราคาอยู่เพียง 299,000 บาทเท่านั้นลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับผมโทรติดต่อเข้ามานะครับผมที่เบอร์โทรที่ขึ้นอยู่ด้านบนหรือ Facebook Fanpage ที่ขึ้นอยู่ด้านบนนะครับผมแล้วก็คลิปนี้ถ้าเกิดลูกค้านะครับผมชอบใจนะครับผม ฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับผมในส่วนของวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ